กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขุสุโกนจะมอง สุบอน
สบายดีปะลุง
เอาไหมบ่เห็น
สบายดีปะลุง เมื่อนี้
พี่น้อง
เมื่อนี้ข่อยซื้อบ้านเจ้าของบริษัททอด
เมื่อในกา หลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็ได้
หนูหน่อยสิไปทอด
เจ้ากินข้าวอยู่ลูก
ไปไปไป
สีเอา อ่อมขี้เล็ก อ่อมขี้เล็กเมื่อหายแม่ติงกับป้าเทน
ไปหาลูก
ถูจ้าแม่บายดีป้าลุงสบาย เร็วเร็ว หนูหน่อยบ่ได้เมื่อเพิ่น เพิ่นสิไปโรงเรียนตอนแรง อย่าเต้นตักแดดนะลอย
มันบ่มีบ่อนไปไหนนะ
เตี้ยตกใด
โอ๊ยเรียก
น้อยน้อยน้องสิตกนะ
แบบนี้
หนูหน่อยบ่ได้เมื่อสิไปโรงเรียนตอนแรงว่าซั่น พ่อกับแม่สิเมื่อสองคน
บ่ได้
โอ้เต้นอย่าง ไปหาเต้นอยู่ห่มไปผู้ ผู้ห่มหมักลำไยผู้
ยางมันบ่ยาง
แม่นบ่
อืมเสียงเอา
ตัดภาพมาอีกทีมาหอดละ หามหน่อย ออกมานะแม่
ที่นอนนะจ๊ะ สบายดีพี่น้อง
สร้างกินข้าวบ่นางเรียวไปกินข้าว
สบายดีสุโมงสุบอน ไปเด้อ
นัดสร้างถ่ายกินซอยจุกันเลยดิ
ฮะ
เขาเจะกำลังกินข้าว
ดูบ่ได้มา
สิไปโรงเรียนตอนแรกแล้วบ่ได้มา ย่าง มาสินอนบ่เดี๋ยวนี้ มาเด้อขี่รถเด้อเฮ้ย มันสินอนบ่ หามหน่อย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ภาษาไทยเขาใน
เออ
ต้องภาษากลาง โอ้ มานี่ โอ้ย ไก่ทองทำจักเสียงประดำ
มาเด้อมาเด้อ หามหน่อยมาเด้อ ไผอยู่ไหนน่ะ <laughs> บุกก่อน
อ๋อกล่องเขาก็ได้ สิรุดมือเลยพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ มาแล้วครับ ใส่ชุดดีกว่าก็อึ้งลึง
ไฟแฉลงปิดๆออกมาบัดข้างในเป็นยังเสียงประดับอยู่ กระแทกบ่
แข้งเล็ก
แหงขี้เล็กปะ
มาทะเลเที่ยวไก่
เออ
มาเล่นเที่ยวบักเรือทางมา
เออ เขาแบบคือว่าประดับแล่นรีบๆออกมาบัดคือยังได้ยินเสียงเราอยู่ในอยู่ เอาแล้วแม่นเจ้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มันนั่นอันเนาะ
เด้ย มาแต่เลยเที่ยงเมืองเหนือ
สองสองเถาว่ากันมาเล่นบ่
อืม โดยโดย
นี่นี่บรมา
มินี่บ่มามื้อแรงสิไปซ่อมพรวะ
โอ้พรสบุญ
แม่นไปเอ้ย
โอ้
เห็นแล้วอีเธออีได้ต้องถามมันมุกกระถานะ อันนะ
เพื่อนเพื่อนนะ
ชงนะบ่ปะ
ตรงนั่นแหละ
อืม
ตรงนั่นแหละ
เห็นแล้วเออนี่มันจ้างไม่แขกว่าเนาะ
มันกับมันกับบริงามมันกับธรรมดา
อืม หักถึกใจว่าซั่นซะ
เออแต่ว่าเอาแบบง่ายๆสู้ง่าย
<laughs>
ต้องถามหันลุ่มอะไร
เออ
ๆเออลูกค้าห้านลุง
เออ
อืม
แต่ว่าห้องเขามันเป็นกระจกมันแหละคือแบบงามเลยเนาะ
เออมันขึ้นได้ปะ
มันคือน้ำซักเขาใส่กระจก
อืม มันขึ้นนกกระจก
ประตูกระจกนั่น
เนี่ยอะไรกันจะใส่กระจก
ราคา
โอ้
<laughs> ยันราคาป่าวะ
จอย
อ่าไปพี่น้องไป บุกน้องเติ้ลบุกบ้านน้องเติ้ล ทางไหนล่ะ
ใช้สุดกับทางมา
สิบบูดบ่คือไปเข้าตู้เย็นไว้ให้
บายดีป่ะลูกดูจ้าเลยลูก จ้าเร็วไกล
จ้าไปไกลเอ้ย หมุนไปเลยได้นี่นะ
อืม
นี่
ยังโหลด
นี่
นี่
อืม
อ่างน้ำเออ
เสียงรถ
เออ
โอ้ย
จีจี้
อันยังเฮ้ยนี่
กระเล็บ
แกงขี้เล็ก โอ้ยเราบ่อยากไปแล้วขี่รถ
ปะบึ้นบึ้นปะ
สบายดีพี่น้องโอ้ยน้ำลานพี่น้องเอ้ย
อยากกินลูกสุกกับช้างมัน
<laughs>
อยากกินสุกกับช้างมัน
กระตุกนี่
อยู่กับจ้างกันนะพระเก่าอันนี้
เขาจะกินแน่นอนปะ
อะไรอีโบเองมาได้นี่นะเฮ้ย
ห้องอีตวน
ฮะ
ห้องอีตวน
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนี่อะไร
พวกอะไรนะ ว่าจะที่ไหน
บ่ต้องอีตัวตั้งของเองนี่แหละเองไปปล่อยอีอะไรเองใส่กันนะ
พวกที่นี่ไล่ๆเห็นไหม
เออ ขนาดเองว่าว่าไม่แดงเองคนน่ะ ก็อยู่ในหน้านี้หน้าลูกจอยนี่ เอาเลยมาดู มาลงก่อนเอามาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่ทุกเดี๋ยวไปนี่
มักลุงก็นั่นซุปแท้มักลุง
จักเป็นย้อยเป็นย้อยอยู่ห้องประซุกจะเทื่อ
อ่ะเอากระบิดกินดูเนาะค่ะ
บ่ แล้วเช้ามันคือเป็นอันนี้แท้ที่สิสิลามขึ้นเลยเพราะว่า
มันเป็นอะไร
เป็นดกแล้วก็หยุดแล้วก็ขึ้นไปดกอยู่เทิงอีก
เออ
เนี่ยมันต่อ
ดกเป็นหม่อง
นี่ได้นี่กินมันบึ้นนี่
เอามองมาเบิ่ง
เร็วเด้อบื้นๆเด้อ
เงียบ มองคอไม่เข้า
ทอดไป
ว่า
ก่อนอีกแล้วบ่
โทรหาอีแคทบ่ มันโทรมาว่าบ่ไก่ไปไสมันไก่มามาบ่
พี่พี่ขี่รถบื้นๆเห็นไหมมาเร็ว มาขึ้นรถเห็นไหม ไว้
ยัง
โอ้ยขี่รถก่อนฮะขี่รถก่อนขี่รถก่อน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
กี่กี่
บรึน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 
กดเอว
บรึน
โอ้ยบ่แก้วฮัน
<laughs>
มากับหมุนกันอยู่สองโต
ฮันหมดยังอันนี้นะ ฮะ
อย่าลุกขึ้นเด้อ
น้ำอย่าลูกเด้อ เอ้าเจซาไทยหยอก
พี่พี่มันเลยนะ
เด้พี่น้องหุ่งเพิ่นก็ได้ ทั้งลุ่มน่ะเป็นบัดขึ้นมาทางกลางบ่มี บัดขึ้นไปเทิงบัดดกอีกแหละ เป็นจนรอบต้นเลย โอ้ ฮะ มาห้ามน้อยนะโอ้ย
หมูต้มไก่ฮะ
เออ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 ตบมืออีก โอ้ย
อ่ะตัวมือแปะแปะตัวมือแปะแปะอ่ะตัวมือแปะแปะอ่ะตัวมือแปะแปะอ่ะเอาไว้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 
โอ้ย
อ่า
จะเตะยังแบบเนาะก็คือ
มันพื้นกับพื้นใช่แม่เขาบ่เอาแล้วก็สิให้ได้ปะเนี่ย <laughs> หาว่าเขาสิเอาเพิ่น
แรงเด้อ เอ้ยผู้ลูกมาแล้ว หามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยมาแล้วปุ้ยมาแล้ว เอาเอาปบเลยแม่นั่นเหยียบร้อยมาแล้วมาแม่นี่
มาเลยแม่
มาแต่ใช่นะ
ไอ้ปบรถลูกปบรถเอาไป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 
เอาเอา
อุ้ยอุ้ยโอ้โถอะโถอะโถอะโถ
โอ้
โอ้ยลูกมาเลย
โอ้โหโอ้โห
นะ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 
โอ้
บูบูลูกมาเลยจ้ะล่ะ
อืม
ลูกมาเลย
คือหัวหาง
เจน เจน
โอ้บ่ลงไปแล้วบ่ลงไปแล้วย่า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 
ไม่เอาของแน่
นี่จะขึ้นกันไปแล้ว
จะขี่บ่จักหมอกอะไร มา
ขึ้นได้ไหม
จะขี่รถบ่
เอ๊ะ
ขยอกขยอกอยู่ เพิ่นมาแต่เมืองพี่น้องเอ้ย มา
นี่อยากไปขี่แล้วนี่นะ
หาคนยังซอยลงซอยเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ยมายังป่าเนี่ย
ปลา ไก่
ไก่หมูบ่
หมู นอกมาว่าฮอดซันนี่กะ บ่มีสิค้นคลองลงให้ลุง จะอิหยังหรอกในรถบ่ฮู้คือกัน อาหารไก่ อืม
ใช่ประกาศขาย
สอบจากโลนี่เลย
อาหารไก่เน้น
สามสิบโลพี่น้อง
ว่า ไปคิดอะไรเด้อ
อาหารไก่
ไข่นี้ปลาไข่แล้วเย็น
แบกยก
คนคลองมานะมึงรู้หายังเขียนหกพันกว่า ใบตันน่ะไปได้ใบตันน่ะไปตัดอยู่ คือใบตันน่ะเป็นทุกใบ
แบกสบายโลด สามสิบกิโล
แต่ไม่รู้ไปหาโล
เอายังออกแค่ กินไปซื้อ
อ้าว
ไม่ทัน อ่านไปซื้อ
อ้าวอ้าวดีใจแล้วบัดนี้ เหยียบแอดแอดเนี่ยแอดเด้อ แอดเด้อ
กินไปซื้อให้กันไป
โมสิมักโยกในใหญ่มากนี่
มากระลึง มากระลึง
โอ
ใบหนึ่ง้ลายไปไหน
พี่น้องมาฮอดนี่ก็เอาไว้สำนีก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็อิงตามนะมีหลายราคาค่ะ
มาฮอด
พวกกันกระเบื้องนะแพง
ว้าว
ไปแต่กระเบื้องสองร้อยกว่า
เก้าเจ็ด เก้า
ใช้ลูกใช้ใช้ใช้เอออันนี้อันนี้นี่นี่เออ
พวกแต่กระเบื้องตัดทาง
มาให้ปูบ่
พวกนะ
ให้ปูไปเกิดกับแก๊บบ่เนี่ยนะ ฮะให้เขาอีกกับแก๊บบ่ ฮะ
ให้อันเนี้ยตำเมียนละเมอ
ใช้ใครเด้ ใช้ใครนะ
ไปแหวว
เฮ้ย
ไปอยากตำเมียนละเมอ
จาง โอ้ย มันคือบ่ดังเนาะเออให้มันดังเพื่อสิดีใจกว่านั้น
เนี่ยยังมาเทแห่มาแต่เพื่อนลุงพี่น้อย
อ้าวลงนางลำบาดนะ
ตำใส่มาอัน
สร้างก็อยากไปสิได้
ตำใส่มาข้ามซุปมันจะแซ่บ
อืม
ความชุกแมวเต้นได้อยู่เด้มันบอกเอาอัน
ได้มาอยู่บ่
ชายเก็บ
อืม
เสียเกิดนะ
เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้น้องไก่ทองจะได้เกิบขึ้นเลยเนี่ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขสุขคนขอบคุณทุก
ไอ้น้องนะ
อ่าตาเดียวมาเลยทางไหน
กำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง เป็นหยังอะไร ฮะ
เอามือตาชนะตี
อ้าว
เมื่อมันบอกเป็นไง
ที่ยิงกับเขา
เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดอีกแล้ว
<laughs>
เกิดการบังคับขีดพี่น้องแม่น้องเส้นจะยังเข้าตา
แมงไหม้เนี่ย
ขี้เหงื่ออะไรกันมันล้มนั่นเนี่ย บอกกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ไม่มันตายหรือว่าเจ็บๆ
มันก็อยู่
สบายดี
อย่าไป